ปลาหางนกยูง ปลาสอดครับ เรากินอาหารละ ให้อาหารนะครับ ปลาครับ ปลาหางนกยูงกับปลาสอดครับกินอาหาร
เอาหญ้าบ้างนะรอบรอบนี้ หญ้าขึ้นเต็มไม่ยอมเอาหญ้า
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ดูปลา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 อ้วนตุยอ้วนตุย ปลาสอดปลาหางนกยูงนะครับ ดอกบัวก็สวยนะ ก็ยืนนั่นก็สวย ดอกบัวสวย อืมบมดูพี่ก็มี โอ้นี่เต็มเลยเนี่ยน้อยน้อยน้อยเต็มเลย <laughs> นี่ก็เต็มเลยเนี่ย น่าจะเป็นล้านตัวครับ สุกสุกสุกเนาะ เยอะมากครับเยอะมาก ดอกบัวก็สวยครับ นี่ก็จะออกนี่อีกแหละดอกบัว ปลาข้างบ้านนะครับ อือหือสวยจังเลย เต็มเลยครับปลา หางนกยูงนะครับดูแบบเต็มเลยครับ ถึงเวลาจะกินอาหารแล้วออกมาเต็มเลยครับตุ๊บปั๊บตุ๊บปั๊บครับ เยอะมากเลย อืมนะครับ อาหารก็จะหมดอีกอะ ผมจะให้อาหารแบบนี้เลยครับเจาะรูไงเจาะรูขวดเนี่ยแล้วบีบอะไรเงี้ยพูดพูดพูดอย่างนี้เลยครับ ให้เต็มที่เลยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ